สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะไปเที่ยวเชียงใหม่ เคลียร์ซื้อหมวกมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ หมวกราคาย่อมเยาค่ะ นี่หนาวๆอย่างนี้ต้องใส่หมวกอย่างนี้นะคะ สวยไหมคะ นี่เลยค่ะ หมวก ไปเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ นี่ใส่แล้วอุ่นด้วยนะคะ หมวกใหม่ค่ะ หมวกของเคลียร์เอง มาชวนเพื่อนๆไปเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ บาย ไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะคะ หมวกใหม่ค่ะ หมวกใหม่ บ๊ายบาย